สิ่งแวดล้อมและการปรับตัวของสัตว์ปีก การเรียนเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยสำคัญมากนะครับ ถ้าเกิดเราเข้าใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อม เราก็สามารถที่จะดัดแปลงสิ่งต่างๆได้ สิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวสัตว์เนี่ยนะครับ เราสามารถแบ่งออกได้เป็น 2 กลุ่มหลักๆ หรือว่าเราสามารถที่จะแบ่งออกได้เป็น 2 ประเภทหลักๆนะครับ อันที่1นะครับก็คือสิ่งแวดล้อมที่ไม่มีชีวิต หรืออาจจะเรียกว่าสิ่งแวดล้อมทางกายภาพก็ได้ ก็อย่างเช่นพวกอุณหภูมิ ความชื้น พวกแสงสว่าง รวมทั้งอากาศนะครับ อากาศแล้วก็การระบายอากาศ คุณภาพของอากาศ รวมทั้งอุปกรณ์ต่างๆ ที่จำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตของสัตว์ อย่างเช่น อุปกรณ์ให้น้ำ อุปกรณ์ให้อาหาร ซึ่งจริงๆ อุปกรณ์ให้น้ำกับอุปกรณ์ให้อาหารเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นสัตว์ที่อยู่ในธรรมชาติเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องมี แต่ถ้าเกิดว่าเราเอามาเลี้ยงเมื่อไหร่นะครับ เราเอามาเลี้ยงอยู่ในที่กักขังเมื่อไหร่นะครับ อุปกรณ์ให้น้ำกับอุปกรณ์ให้อาหารเนี่ยสำคัญและก็จำเป็น เพื่อให้ไก่ได้กินน้ำที่สะอาด ได้กินอาหารที่สะอาด นะครับ สิ่งแวดล้อมทางกายภาพนะครับ หรือว่าสิ่งแวดล้อมที่ไม่มีชีวิต เราสามารถที่จะควบคุมได้โดยการออกแบบโรงเรือนและอุปกรณ์ในการเลี้ยงสัตว์ให้เหมาะสม ร่วมกับการจัดการฟาร์มที่ถูกต้อง นะครับ เราจะสังเกตเห็นอุปกรณ์ให้น้ำอุปกรณ์ให้อาหารจำเป็น และก็สำคัญเพื่อให้ไก่ได้กินน้ำที่สะอาด ได้กินอาหารที่สะอาดนะครับสำหรับไก่ไข่รังไข่เนี่ยจำเป็นนะครับ เพราะว่าไก่เนี่ยมันจะไปวางไข่ในพื้นที่ที่เงียบสงบ ไม่ร้อนไม่อับชื้น ไม่มีสิ่งรบกวน เพราะฉะนั้นรังไข่จำเป็นสำหรับไก่ไข่ timer switch จำเป็นสำหรับการควบคุมความยาวของแสงต่อวัน ในไก่กระทงอาจจะไม่จำเป็น แต่ในไก่ไข่เนี่ยแสงสว่างเนี่ยมีความจำเป็นสำหรับการกระตุ้นฮอร์โมนเพศให้ทำงาน แล้วมันจะส่งผลต่อไปยังกระตุ้นการไข่ เพราะฉะนั้นชั่วโมงแสงต่อวันเนี่ยสำคัญสำหรับไก่ไข่ แล้วก็ เวลาในการปิดเปิด ที่ตรงต่อเวลาเนี่ยสำคัญสำหรับไก่ไข่นะครับ อันนี้คือสิ่งที่มนุษย์ดัดแปลงขึ้นมา สิ่งแวดล้อมอันที่2นะครับ เป็นสิ่งแวดล้อมที่มาจากสิ่งมีชีวิต เป็นสิ่งแวดล้อมที่มีชีวิต หรือเป็นสิ่งแวดล้อมที่สัมพันธ์กับสิ่งมีชีวิต ซึ่งก็ได้แก่พวกน้ำนะครับ พวกอาหาร พวกเชื้อโรคต่างๆ รวมทั้งการจัดสังคมของสัตว์ที่อยู่ในฝูง แล้วก็การแสดงออกทางพฤติกรรมของสัตว์แต่ละตัวที่อยู่ในฝูงนั้นๆ ซึ่งสิ่งแวดล้อมที่มาจากสิ่งที่มีชีวิตนะครับ สามารถควบคุมได้โดยการจัดการฟาร์ม แล้วก็การควบคุมคุณภาพของ น้ำดื่ม น้ำดื่มสำหรับสัตว์เนี่ยจะมีคุณภาพ จะต้องไม่มีสิ่งเจือปน ไม่มีจุลินทรีย์ เกินปริมาณที่กำหนดนะครับ อาหารนะครับ อาหารนี่ก็จะมีในเรื่องของโภชนะนะครับ ปริมาณโภชนะจะต้องเหมาะสม ตาม ขนาดของสัตว์ ตามอายุของสัตว์นะครับ แล้วก็ตามเพศของสัตว์ แล้วก็จะต้องเหมาะสมกับวัตถุประสงค์ของการเลี้ยงด้วยนะครับ รวมทั้งรูปแบบของอาหาร รูปแบบของอาหารก็คืออาจจะเป็นอาหารป่น อาหารอัดเม็ดอาหารเม็ดบี้แตกหรือว่าอาหารเม็ดขบ นะครับความหนาแน่นของการเลี้ยงนะครับจะต้องเหมาะสมนะครับจะต้องไม่หนาแน่นจนเกินไปนะครับซึ่งมันจะมีมาตรฐานของมันอยู่นะครับสัตว์แต่ละชนิดอัตราการเลี้ยงก็จะไม่เหมือนกันนะครับไม่เท่ากัน จำนวนตัวต่ออุปกรณ์ นะครับอันนี้คือความเหมาะสมจำนวนตัวต่ออุปกรณ์ให้น้ำ จำนวนตัวต่ออุปกรณ์ให้อาหารนะครับจำนวนตัวต่อรังไข่ นะครับซึ่งอุปกรณ์ให้น้ำอุปกรณ์ให้อาหารแต่ละรูปแบบนะครับจะใช้อัตราส่วนที่แตกต่างกัน เราจะใช้อัตราส่วนเดียวทุกอุปกรณ์เนี่ยไม่ได้นะครับ แล้วก็การสุขาภิบาลและการป้องกันโรค นะครับก็โยงไปหาในเรื่องของการวางผังฟาร์มโยงไปหาในเรื่องของระบบ Biosecurity อันนี้คือการสุขาภิบาลและการป้องกันโรค นะครับ การศึกษาสิ่งแวดล้อมทางกายภาพเนี่ยนะครับใช้สำหรับเป็นแนวทางในการออกแบบแล้วก็การก่อสร้างโรงเรือนและอุปกรณ์ให้เหมาะสมสำหรับสัตว์เลี้ยงแต่ละชนิด นะครับ สิ่งแวดล้อมที่ไม่มีชีวิตหรือสิ่งแวดล้อมทางกายภาพ มีอะไรบ้าง มันก็จะประกอบไปด้วยอุณหภูมิอุณหภูมินี่มีความสำคัญยังไง สัตว์ปีกที่เราเลี้ยงเนี่ยเป็นสัตว์เลือดอุ่นนะครับ homeothermic เพราะฉะนั้นสัตว์เลือดอุ่นเนี่ยเป็นสัตว์ที่จะต้องมีกระบวนการ หรือว่ามีกลไกในร่างกายเนี่ยนะเพื่อรักษาอุณหภูมิของร่างกายให้คงที่อยู่เสมออบอุ่นแล้วก็คงที่อยู่เสมอนะครับแล้วก็อุณหภูมิของร่างกายเนี่ยอาจจะผันแปรได้บ้างเล็กน้อย นะครับในสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยนะครับมันจะมีอุณหภูมิเฉลี่ยที่แตกต่างกันนะครับถ้าดูจากตัวเลขในตารางเราจะสังเกตเห็นว่าพวกสัตว์ปีกนะครับไล่ตั้งแต่ไก่เป็ดห่านไก่งวงนะครับจะมีอุณหภูมิเฉลี่ยของร่างกายเนี่ยสูงกว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดอื่นหรือสูงกว่าสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังชนิดอื่นนะครับสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังชนิดอื่นนะครับจะมีอุณหภูมิร่างกายเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 36 38 จนถึง 39 องศาเซลเซียสแต่ในกลุ่มของสัตว์ปีกนะครับมันจะมีอยู่ที่ 41 จนถึง 42 องศาเซลเซียสนะครับ เพราะนั้นสัตว์ปีกเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีเมตาบอลิซึมในร่างกายค่อนข้างสูง